สบายดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาทงไห้ทงนาคือเก่า มาเก็บผักมาหาป่าจ้าทุกคนเพราะว่ามื้ออื่นสิไปป่าแล้วจ้า สิไปเข้าไปป่ายาง <laughs> ตัดยางแล้วเนาะอุ้ยอุ้ยถุงยาง อันนี้มาหาเก็บผัก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสิเปิดกล่องหลังให้เบิ่งนะ มีบรรยากาศทุ่งนา มาเก็บผักเพิ่น นี่ละจ้า พริกดิบ อันนี้ก็รับมันเพิ่นที่เตรียมปลูก อืม ต้นยางเพิ่นก็ใหญ่ไวอีหลีเนาะ โอ้ นี่เบี้ยยางเพิ่นอยู่ใส่ผักอีเถิมเพิ่นอ๋อนี่เพิ่นได้หัวค่า ก่อบักเยอะนึง มาเก็บผัก เก็บพะนางเถิม <laughs> นี่โอ้สวยงาม สวยงามค่ะ อืม เก็บผักจ้า มันปลูกจังไดมันคือขึ้นวะ บรรยากาศบ้านเฮานี่โคตรดี อันนี้คือแบบ บรรยากาศรอบข้างนะ นี่ต้นยางเพิ่น ซุมื้อนี้ถ้าผู้ใดบ่มีสวนย่อสวนยาง อยู่บ้านก็บ่ได้เพราะหยังเพราะมันบ่มีรายได้อืม ก็มีแต่ออกไปหาทำงานนอกบ้าน ตัดยางบ่ทำงานในเมืองบ่สินะ ส่วนหลายก็จะเข้าป่าถ้าเข้าไปทำงานในเมืองอ่ะ มันบ่พอกินจ้า มันไม่พอกินจ้า พอเยว <laughs> พอแล้วจ้า อันนี้ มันเหี่ยวแดด เหี่ยวแดดเหี่ยวลม เหี่ยวแดดเหี่ยวลม ตอนนี้มันแดดมันร้อนเนาะชั่วโมงนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวนาแซงป๊าดตะ น้องเอ้ยไม่อยากสิเว้าเลย พอละซ้ำนี้บ่เอาหลายดอก เอาไว้เพิ่นเก็บไปขายแน่ เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งต่อ ไปเก็บผักบุ้งต่อ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง เดี๋ยวสิเว้าฟื้นเว้าฟื้นให้ฟัง คือมื้อนั้นเนาะเฮาฆ่าเป็ด อืมบ่แม่นเฮ้ยเฮาย่างเป็ด ย่างเป็ดแล้วทีเนี้ยล้างใส่เตาแม่นบ่ล่ะ เออ ปกติมัน เตาหั่นนะ โอ้ยฝากบอกคนเฮ็ดเตาแหน่เด้อว่าซั่น เฮ็ดอีหยังตำกระดักกระโด ตำ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ถ่านหลายแม่นบ่ล่ะ มันก็สิไหม้อืมมันบ่สุกมันสิไหม้อะนะ พอเฮ็ดอันนั้นมันต่ำเกินไปแหม อันนี้คือฝากบอกคนเฮ็ดเตาถ่านบ่แม่นเตาถ่านเนาะเออแม่นละเตา เฮ้ย ปวดประสาท ประสาทกินหัว เดี๋ยวไปเก็บเอามาพริก <laughs> เก็บพริกเรา อ๋อบ่ได้ถือเสียมลงมา ถือเสียมลงมาเก็บ เก็บเอามาพี่ละขอในเด้อ นะบอกว่าเก็บเอาโลด ขอในเด้อว่าสั่นเก็บเอาโลด ขอมาพริกงานในเด้อว่าสั่น เก็บเอาโลดเด้อ <laughs> เจ้าของก็บ่มี จังซี่แหละเนาะบ้านเฮานะ ส่วนหลายพ่อแม่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันก็ปลูกผักปลูกหญ้า เก็บมาพริกมาพายไปขาย พอได้เงิน พอได้เงินซื้อ เก็บเอามันสุกเมื่อวานก็ มาตอนนั้นต้นน้อยๆอยู่เลย มามื้อนี้สุกเสียแล้ว แล้วจะกวาดป่าก็มาเก็บผักต่อ เออผักก็มีแต่ยอดน้อยๆ ถ้าคือเพิ่นเฮ็ดแจ้งเนาะมาหาลี่เอาไปนี่นะ นี่นี่นี่ อันนี้ผักติ้วหรือผักตาวะตัวนี้ ยอดน้อยๆขาวๆนะ ป้าบดต้นนึง <laughs> ขอได้เด้อผักติ้ว นี่ คน เพิ่นเฮ็ดหัว ดึงกุญแจรถอยู่รถปะ
เย็นอยู่นี่ ถ้าเอามาแม่ผมคิดได้ไปแล้วอะ
อ้าว <laughs> จะนำติ้วซักคอบ่
รถลักรถ
มันเกินไปแล้วนะช่างคนยืนอยู่กาเด้อยู่กับสีมาดัง เออต้นเดียวนี่ก็พอมั้งเลยวะ เนาะ คำมันอ่อนเบิดเลยอันนี้นะ แม่มึงเถอะอ้าสู่เก็บผักมาพร้อมเบ้าอะไร เก็บมาลดอือผักกินจะได้ เอาต้นเดียวก็สิพอแล้วนี่ อ่ามึงได้ยอมมันนี่ถ้าสมมติเฮือนใดเฮ็ดงานเถอะเอาแจวเลยมาหาเก็บแถวนี้เนาะ เอากระสอบมาเก็บ ซ้ำที่กินกินกับลาบ กินกับลาบหมูลาบอันนั้น ยอดขาวๆ ผักติ้ว ผักลงติ้ว อันนั้น เออ อันต้นเดียวก็พอป่ะวะ โอ้ยอย่าเบิดเนาะ หมูก็ได้ เสียดายของ เก็บจนหน้าแดงหน้าดำเบิด ป้ากำลังป้องนี่ถ้าฝนตกเถอะ ยักสิวาวเลยผักนะ โคตรหลาย มื้อสิเก็บผักกันไปเก็บมากินมาเบิดสิเอาขึ้นไปป้านำ <coughs> ไปป้าอย่างอื่นตอนเช้าไปแต่เช้า จังบ่ฮอนเด้ บ้านนี้เถอะ แม่มึงเถอะ มื้ออื่นสิไปตัดยางให้แม่มึงก่อน ตัดยางมาจังสิมึง ตัดยาง บักเทนะเมื่อคืนนี้มันมาส่งปืนนะจากจากโม มึงหุ่นเมือเนี่ย ก็หุ่นเมือ กว่าอ้าสิตอนเช้าสิมาส่งก้อนกับบ่มูโนนนะหนุ่มหาเอิญให้เปิดประตูเอาขึ้นมาไว้เนาะ พูดมาเพิ่นก็ว่าอ้านอนแต่ทางใต้ซอสทางเหนือเพิ่นว่า สิบ่มาเสียงรถอีกว่ามึง แม่นแน่
อืม เข้าดู
เออไปตักน้ำ โอ้ยมานี่เยอะ มาเก็บพามท่าเฮานี่ล่ะ ไปกับเมียมันได้นะ อ่านี่เดี๋ยวตัวนี้ลิ้นลิ้นลิ้นโอ้ยบักงามๆน้องมาเอาตัวนี้นะ นี่ ลิ้นงามเท่าไหร่นี่ <laughs> เนี่ยตัวนี้แม่นผักติ้วขมบ่คือ
ติ้วแดง
กินได้เนี่ย ตัวไหน ตัวนั้นมันจะคือแบบ ห้านเอาแน่ยอตัวไหนวะตัวนี้บ่
นี่ผม
บักโต๊ดมึงไปเพียนนะบ่กูสิตีมึงนี่ เจ้าของมึงบ่อยู่นะ เบิกไปใช่อะนะกลับมานี่ กลับมา พี่ลิ้นมาตัวพี่ย้อนบักย่ายบักย่ายนึง ย้อนบักหลายๆนึง ความงามตัวนี้กับนี้
ไปหน้าคนนี้
มันใช่ อ๋อต้นเว้ยเนี่ย เก็บไปเฮ็ดงานบุญแจ้งเนาะ มันต้องไปเก็บอยุ่ใส่เด้อก็มาเก็บอยุ่นายบ้ามึง ปีใดแม่เธอ ปีใดแม่เฮ็ดบุญ
ทีน่า
ปีใดแม่เฮ็ดบุญนะ แพ่โม่มาเก็บผักแล้ว ให้เอ๋ยหนุ่ยแพ่โม่มัน
ปีหน้าก็มาแล้ว
แม่ว้าวะ จักแล้วแม่พังงบประมาณ
คอมเมนเรา
ออกกันล่ะ
เราเราบะปีนั้นปีนี้บ่เฮ็ด
แม่บ่ได้ว้าวบานะแม่ว้าวบ้านใดเงิน
ของซ้ำว่าบะ
ออกกันละพูดละสิบล้านบ่สาวล้านก็ว่าไป
เนาะ
ไผมีขั้นใดก็ใช้ซ้ำนั้นแบบนี้ล่ะ
มันได้ใส่น้ำสุคน
อะ พอบ่
ฮะ พอแล้วแน่ผู้กกน้องจุก
ใช่ อ๋อแต่จะอ่อนเนาะ เก็บไปขายนะดิน
ไปซื้อได้
ไปลินเอาอีกนะ
เต็มแล้ว ไปเต็ม
ถ้าเอากินนะบอยพอเท่าไร
เอาแล้วแล้ว
เบอร์สิน่วงนี่